นิดหญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปีที่โตมากับครอบครัวชาวสวนเล็กๆ ในจังหวัดทางภาคใต้ บ้านเธอมีหนี้ก้อนโตจากการกู้เงินมาทำสวนปาล์มแต่ฝนกลับตกหนักจนทุกอย่างพังหมด เหลือเพียงความฝันที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินโคลน ตั้งแต่นั้นมา นิดต้องดิ้นรนทุกทาง เธอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟกลางวัน ล้างจานตอนเย็น และตอนค่ำก็รับจ้างพับกล่องส่งของจนดึก ไม่มีวันไหนที่ได้พักจริง ๆ ถ้าแม่กับพ่อไม่ต้องนั่งร้องไห้เพราะเจ้าหนี้อีก ฉันยอมเหนื่อยตลอดชีวิตก็ได้ เธอมักพูดกับตัวเองขณะเดินกลับห้องเช่าเก่าๆที่มีกลิ่นชื้นของฝน วันหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อต้น ลูกชายเจ้าของร้านกาแฟใหญ่ในตัวเมือง เห็นนิดซักผ้าหน้าห้องทุกวัน เขาเข้ามาคุยด้วย ใจดี พูดจาไม่เหมือนใคร นิดไม่เคยเจอใครที่ฟังเธอพูดนานขนาดนั้น เธอเก่งนะ เขาบอก ฉันเห็นคนเหนื่อยมากมาย แต่ไม่ค่อยมีใครยิ้มได้เหมือนเธอ นิดหัวเราะเบาๆ ยิ้มไว้ก่อนจะร้องก็ได้ อย่างน้อยมันไม่เสียภาษี ทั้งคู่เริ่มสนิทกัน ต้นชวนไปทำงานในร้านกาแฟของเขา บอกจะช่วยให้เธอมีรายได้มากขึ้น ช่วงนั้นนิดมีความสุขมาก เหมือนโลกทั้งใบเริ่มใจดีขึ้นบ้าง แต่คืนหนึ่ง เจ้าหนี้เก่ามาหาที่บ้านพ่อแม่เธอโดนขู่จะยึดที่หากไม่จ่ายภายในสามวัน นิดหมดหนทาง เธอวิ่งไปหาต้นกลางดึก ขอให้เขาช่วยกู้เงินให้ชั่วคราว ต้นนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดว่า ฉันช่วยได้ แต่เธอต้องไปกับฉันกรุงเทพสักพัก ไปช่วยงานส่วนตัว ไม่ต้องกลัวฉันดูแลเธอเอง นิดลังเล แต่เมื่อคิดถึงพ่อแม่ เธอก็ยอม คืนนั้น นิดขึ้นรถไปกับเขาโดยไม่ได้บอกใคร เธอถูกพายังคอนโดหรูกลางเมือง ต้นยื่นซองเงินให้พร้อมรอยยิ้มเย็นๆ เธอไม่ต้องทำอะไร แค่ยอมอยู่กับฉันสักคืน โลกของนิดพังลงทันที เธอสั่นไปทั้งตัว ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมานายหลอกฉันเหรอ ก็เธออยากได้เงินใช่ไหมหรอ ทุกอย่างมันมีราคา นิดร้องไห้ เธอหนีออกจากห้องด้วยเท้าเปล่า ฝนตกหนักเหมือนคืนที่สวนปาล์มของบ้านเธอพัง เธอนั่งกอดเขาที่ริมฟุตบาท น้ำตาไหลผสมกับน้ำฝน เช้ามืดวันต่อมา มีข่าวในทีวี หญิงสาวนิรนามช่วยชีวิตเด็กที่กำลังจะถูกรถชน ถูกชนแทนและเสียชีวิตทันที ภาพในข่าว คือนิด เธอเพิ่งตัดสินใจโทรหาพ่อแม่ บอกว่าเธอจะกลับบ้าน แต่กลับไม่มีโอกาสได้ทำอีกเลย หลายวันต่อมา พ่อแม่ของนิดได้รับซองจดหมายจากไปรษณีย์ ภายในมีเงินจำนวนหนึ่งกับกระดาษเขียนมือว่า อย่าโทษตัวเองเลยค่ะ หนูทำดีที่สุดแล้ว เงินนี่หนูฝากไว้ก่อนจากไป ขอให้พ่อกับแม่ไม่ต้องร้องอีกนะ ด้านล่างมีลายเซ็นเล็กๆ นิด ไม่มีใครรู้ว่าเงินนั้นมาจากไหน แต่ในกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุ มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เธอตาย เขาคือ ต้น เขามองซองจดหมายในมือที่ตัวเองเพิ่งส่งออกไป แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ
ต้นขอโทษนะนิด
เสียงฝนตกลงมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้กลบเสียงร้องไห้ของเขาเลย